ตอนนี้เราอยู่ที่
นั่นกะเหรี่ยงคอยาว
พูดดังครับผม
บ้านเสือเฒ่า
กะเหรี่ยงคอยาวนะครับ
กะเหรี่ยงคอยาว
เป็นทางผ่านของเรานะ
ใช่หรือเปล่านะ
ถั่วลายเสือ
ค่ะ ไปเที่ยวก่อนแวะมาซื้อก็ได้ค่ะ
อ้อม
ถ้าขี้เกียจหิ้วเนาะ
ครับ
ลองแวะชิมได้
ติดข้างทูไถไบเกอร์แล้วกัน ก็ ด้านในก็จะเป็นขายเกี่ยวกับ ผลิตภัณฑ์นะครับของชุมชนนะครับข้างหน้าผมก็เป็นเสื้อผ้านะครับ เจอตัวถูกใจยัง
หุ่นเซ็กซี่มาก
อือฮึ
สุกหรือยังคะข้าวโพดสุกแล้วค่ะที่แยกแล้วสุกมา
เท่าไหร่คะ
ฝักละยี่สิบบาท
ร้อยยี่สิบ
ฝักละสิบยี่สิบบาท
อ๋อ <laughs>
อันหนึ่งยี่สิบ
เอาไหม
อ้าวครับ
หรือเอาคนครึ่ง
คนละครึ่ง สแกนจ่ายไม่ใช่
เอออยู่นี่ก็ดีนะ
ไม่ต้องไปไม่ต้องไปเดินแบบแล้ว
ไออาร์มใส่นี่สูงใหญ่เลย
นะ
อันนี้จะเป็นกระปุกเล็กค่ะมันจะพก
ตัวไหนแรงสุดครับแก้เมารถ
เหมือนกันค่ะพี่คะ
อันนี้เท่าไหร่คะ
อันนี้สี่สิบเหมือนกันค่ะสามกระปุก
เอาดิ แก้เมารถสวยเลย
เธอเอาตังมา สามกระปุกร้อยค่ะพี่เอาสามกระปุกไว้ค่ะ
สำหรับใครที่อยากจะแต่งตัวพื้นบ้านนะครับก็มีบริการด้วย
เออเหมือนคู่แฝดกันเลย
เออ
เหมือนพี่เขาเลย
ไหนกล้องไปไหนปุ๊บถ่ายดิ ปุ๊บถ่ายเจ๊หน่อยดิ ไปทำท่า
ถ่ายขายของก็ได้นะคะ แถมแม่ค้าด้วยค่ะ
เป็นไงบ้างครับมันมีแล้ว
น่ารักเขาคอยาวเขาน่าจะแบบตั้งแต่เด็กๆแล้วเนาะ
ใช่
สี่สิบ สามอันร้อยไปหารกับแม่สิ
ก็ระหว่างทางที่เราจะถึงปายนะครับเราแวะกินก๋วยเตี๋ยวบ้านจ่าโบ่นะครับผมก๋วยเตี๋ยวห้อยขาในตำนานนะครับ เป็นไงบ้างบรรยากาศ
ก็คนเยอะได้ใจดีครับ
มากๆนะ
ได้กันกินได้กันเที่ยวครับ
มันมีมันมีกี่ร้านที่แบบ feel ห้อยขาใช่ไหม
เนี่ยร้านข้างๆก็มีอีก
คนเยอะเหมือนกัน
คนเยอะเหมือนกัน
แล้วร้านไหนที่ signature
แล้วก็ร้านนี้
อ๋อ
อ้าวไม่เคยมาไม่ใช่เหรอ
เฮ้ย
อ๋อดูรีวิว
อ๋อ
เฮ้ย
เป็น
ก็สำหรับค่ำคืนนี้นะพวกเราจะไปพักกันที่บ้านหยุนไหลนะครับ ไม่แน่ใจนะครับว่า อ่าจะมีที่พัก เหลือหรือเปล่าเพราะว่าเราไม่ได้จองนะเรามา หาเอาดาบหน้านะครับ ถึงแล้วครับบ้านสันติชนนะครับ ข้างหน้าเรานี่ เป็นรถบรรทุกอะไรดำๆเนี่ยหมูป่าแน่นอน วิถีชีวิตของที่นี่นะครับ นี่พระอาทิตย์กำลังจะรับโลกกันนะครับ ข้างหน้าเราก็เป็น หมู่บ้านสันติชนนะครับผม
อนุญาตให้พ่วงเข้าเต็นท์
ครับ
ไม่ใช่เข้าตรงนี้
มีสายปะ
อันนี้ เราก็ได้ที่กางเต็นท์แล้วครับผมที่หยุนไหลนะครับ
มีสายพ่วงอ่ะ
นี่วิวของเรานะครับ
ไม่มีเลย
สัมภาษณ์หน่อยเป็นไงบ้าง สุดๆมาทริปนี้ ก็สำหรับค่ากางเต็นท์ของที่นี่นะครับก็คนละหนึ่งร้อยบาทนะครับก็มาก่อนก็หาจับจองกันนะครับจะกางตรงไหนก็สุดแล้วแต่ท่านนะครับเรามา
สวยมากเลยอ่ะ
เดินหาของกินกันนะครับ
ไอแดดอย่างนั้นอ่ะ
เราได้กินอะไรกันดีนี้
ไม่ว่าเขาจะ
ฮะ
ไม่ว่าเขานี่ไว้หรือเปล่า
โอ้คุยด้วยไม่ใครคุยด้วยสักคนเลย
ฮะอยากกินหมูกระทะ
เออ ตรงที่เราอยู่นี่ชื่อว่าร้านอาหารหมื่นลี้นะครับโอ้วิวสวยอะดูดิดูแสงแดด แสงแดดสลับกับร่มเงานะครับ
ที่ใน YouTube อะค่ะเนาะที่คนจีน
เป็นไงบ้างอากาศ โคตรหนาวเลยครับ ลมมันพัดแรงด้วย ที่ท่านเห็นอยู่ข้างหน้าเรานี่ก็เป็นตัว
ไม่เห็นนะดิ
ของอำเภอปายนะครับ
ใช่เหรอไฟเหรอ
ใช่ใช่อันนี้เราอยู่ที่ หมื่นลี้นะครับ
ยืน นะฮะ
แต่เรานอนที่หยุนไหลนะเรามาแวะดัม สิงคนละขวดนะครับดูสมาชิกกันดิ สมาชิกเงียบกริบกันหมดเลย
เหนื่อยครับวันนี้
ครับผม แอบมองเธอ เมื่อยามหลับไหลในวัยรุ่นเสียชิงครับ โคตรหนาว
สวยมาก
ใช่ อ้าว วันไหนอ่ะ
กระเป๋าตังค์พี่อะ
ไม่ได้เอามา
เดี๋ยวพกตังค์ เอาไปซื้อแม่ ตังค์แม่หมดแล้ว ส่วนกลางอะ
ก็สำหรับทริปนี้ก็ เดินทางกลับปทุมนะครับ ก็จบเพียงแค่นี้นะครับ ก็สำหรับทริปต่อไปเราจะไปที่ไหนกันก็ ติดตามรับชมกันในครั้งต่อไปนะครับผม
คลิปหน้านี่ก็
บ๊ายบายครับผม
ดอยขุนตาล